วันนี้ก็อยู่กับรายการ
โคตรสยองไม่ได้โม้นะครับ
วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับผี
กระสือ
ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับ
กระ ก็คือผีกระเป๋าครับ เอ้ย
กระสือ
ช่วย
ครับก็ นะครับ เป็นไงหน้าตา นี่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 
อุ้ยน่ากลัวฮะ
ต้องไว้อย่างนี้นะครับครับ เราจะมาดูตำนานของผีกระสือกันนะครับ เชิญคุณเอนะครับ อ๋อ รายการนี้เป็นของคุณดาร์ฟไฟเออร์เกมเมอร์นะครับ ก็มาดูกันเลย ครับ
ถ้าคลิปแรกอาจจะมีอะไร
ผิดพลาดไปนะครับ
ก็ต้องขอโทษครับเพราะไม่เป็นคลิปแรกนะครับ
ครับครับครับ
นั้นก็เราจะมาดูกันครับ
ตำนานผีกระสือนะครับ
ชื่อคุณไอซ์ครับ
เชิญคุณชะขนครับ
อ่าน
ไม่ใช่ครับ
ดังๆด้วยนะครับ
เริ่มครับ
ผมอยากจะบอกว่าตำนานมีอยู่ว่า ผีตนนี้เป็นผีผู้หญิงเดิมจากเป็นหญิงแก่ แต่ภายหลังมักจะเป็นหญิงสาวสวยผีกระสือชอบกินของสดคาวและตามธรรมชาติก็ต้องออกหากินตอนดึกเท่านั้นนะพบในต่างจังหวัดที่สุด เวลาไปซึ่งมีแต่หัวแต่ผมยาวแต่ออกมาพร้อมตับไตไส้พุงไปด้วย ลำตัวทิ้งไว้ที่บ้านผู้คนเห็นผีกระสือจะเป็นดวงไฟตัวโตมีแสงสีเขียวเรืองลอยแวบๆอาหารที่ผีกระสือชอบที่สุดก็คือ ระวังรับทารกทุกคน เห็นแล้วน่ากลัวนะเนี่ยโอ้โหทารกไม่ก็ ซึ่งจะเป็นอุจจาระที่ขับถ่ายไว้ในป่าตามท้องทุ่งนะครับ เมื่อกินแล้วมันจะเอาผ้าเช็ดปากแล้วนั้นว่าผ้าของคุณนั้นจะเต็มไปด้วยอุจจาระ คุณต้องเอาผ้านั้นไปต้มกระสือจะแสบร้อนนะครับผมขอ
แสบร้อนเลยครับแสบร้อนเลยครับ
แสบร้อนไปทั่วตัวปัจจุบันเราไม่ค่อยเห็นผีกระสือครับปัจจุบันเรามักจะเห็นตามภาพยนตร์กันแต่ผมขอบอกครับว่าตำนานนี้มีจริง
ต่อไปก็จะเป็น คิวผมนะฮะ จะเป็น อันนี้มันน่ากลัวนะครับเป็นวิธีพิสูจน์ผี3วิธีนะครับ วิธีที่1ครับ ให้คุณไอซ์อ่านกันครับผมจะอ่านวิธีที่2วิธีที่3นะครับ
นั่นเองครับ
คุณไอซ์ครับเชิญ
วิธีนะครับวิธีง่ายมากนะครับ 60-80% เพียงแค่เราแม้คุณนอนหลับในยามค่ำคืนแต่ขอ เป็นคืนเดือนเพ็ญนะครับจะ เป็นผลดีเยี่ยมเวลาคุณนอนจากนั้นที่ คุณนอนหันศีรษะไปทางใดก็ตาม คุณเปลี่ยนการนอนมาเป็นทางหันหัวไปทางทิศตะวันตก และที่สำคัญจุดธูปไว้หนึ่งดอกบริเวณหน้าหัวนอนคุณ นั่นแหละคุณจะเจอแน่นอน
อ่านต่อดิ ให้คุณไอเขาทำคลิปเลยนะครับ
วิธีสองก็คือครับวิธีสองก็คือผมได้ใช้วิธีนี้มาตามคำบอกเล่าของเมื่อคนหนึ่งนะครับแล้วข้อมูลมาจากสื่อหนึ่งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้วิธีทำการทดลองโดยไม่ได้ตั้งใจของชาวญี่ปุ่น การที่เราต้องการหาสถานที่สักแห่งหนึ่งที่มีเสาสี่ต้นนะโบสถ์วัดดีมาก เลยนะครับแล้วถ้าไม่สามารถจะ ก็ให้ใช้บ้านของคุณก็ได้ครับบ้านใต้ถุนมันจะมีเสาสี่ต้นนะครับ วิธีก็คือให้ใช้จำนวนคนเพียง4คนเท่านั้นห้ามเกินกว่านี้โดยเด็ดขาดให้ทุกคนยืนประจำเสา สี่ต้นแบบไปอยู่ทีละต้นนะครับ แล้วนะครับ แล้วโดยไม่มีเครื่องรางใดๆติดตัวและปิดไฟให้มืดสนิทเริ่มวิธีเอา <coughs> ตั้งสมาธิให้มั่นอย่าวอกแวกแล้วให้คนแรกเริ่มวิ่ง ไปแตะคนที่ยืนอยู่ตรงต้นเสาที่สองนะครับ โดยคนที่หนึ่งจะยืนแทนคนที่สอง ต่อไปครับเมื่อคนที่สอง แตะให้วิ่งไปแตะคนที่ยืนสองต้นที่สามพอ เสาต้นที่สามปุ๊บให้ไปต้นที่สี่กันนะครับ แล้วครับจะอาจจะมีอะไรลึกลับมีมาร่วมวิ่งด้วยนะครับแล้ววิธีสามก็คือวิธีนี้เป็นวิธีค่อนข้างยากแต่รับรองว่าคุณได้เจอดีแน่นอนนะครับ
100%เลยครับ 100%
ใช่ครับสงสัยเกิน200เนี่ย <coughs> เลยเจ็บคอต้องไปกินปลาดุก MT มา
เดี๋ยวนอกเรื่องครับ
ครับอันดับที่หนึ่งครับขี้เถ้าครับจากเชิงตะกอนสัก1ช้อนโต๊ะห่อด้วยผ้าสีดำนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับใบบอนดำ1ใบนะครับใบที่สามน้ำบ่อ7วัดเอาวัดละ1ครึ่ง วัดละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ สถานที่และเวลาที่ทำพิธีครับเชิญคุณ เอครับ
อะไรวะ แล้วก็ เดี๋ยวกลับหัว สถานที่ทำพิธีต้องทำในวัดนะครับวัดร้างนะหรือวัดมีอายุตั้งแต่100 ปีขึ้นไปนะครับและ2ครับ วันเวลาที่ทำพิธีต้องทำวันขึ้นแรม8 14หรือ5ครับ คำในเวลา4 ทุ่มถึงตี 2ครับ เก็ตปะครับเก็ต ครับผู้เข้าร่วมพิธีบวงสรวงก็มี เชิญคุณไอครับ
ผู้เข้า บวงสรวง ผู้นำพิธีหรือหัวหน้าต้องเป็นบุคคลที่เคยผ่านวีรกรรม ที่เคยเป็น พระภิกษุสามเณรไม่ต่ำกว่า3 พรรษาครับหรือว่า3 ปีนั่นเองครับผู้เข้าทำพิธีต้องไม่เกิน 3-6 คน
เดือนต่างหากพรรษาว่าเดือนปีที่ไหน
ตรงไหนวะพรรษาปี
เดือน
หรือเดือน พอแล้ว
เอาช่างมันเถอะครับมันแปลว่าเดือนนะครับ
อย่าเถียงกันเลย
ผู้เข้าพิธีไม่เกิน 3-6 คนนะ ให้ทุกคนอ้าวเฮ้ย ครับไม่เกิน3คนคุณคนต้องใส่ชุดดำทั้งหมดเริ่มต้นวิธีที่ ทุกดวงที่มีอยู่ในวัดทั้งหมดให้ดับไฟนะครับให้ดับไฟ เปิดประตูในอุโบสถ หรือ วิหารจุดเทียนไว้หน้าพระประธานหนึ่งเล่ม ครับแล้วก็3จากนั้นให้มายืน หน้าวิหารและ ทำการผสม หรือหงายใบบอนะครับ
พอครับพอแล้วครับ ต่อไปข้อห้ามนะครับ
ข้อห้ามนะครับ เมื่อเห็นผีปรากฏร่างห้ามคนใดคนหนึ่งวิ่ง 2ห้ามดื่มสุรานะครับ 3ห้ามนำขี้เถ้าขอเข้าบ้านพักที่อยู่อาศัย จะเป็นภัยแก่ตนเองและคนในครอบครัวถึงเสียชีวิตหรือไม่ก็เป็นบ้า เสียสติไม่มีทางรักษาให้หายขาดนะครับ ข้อ4ครับห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในขณะที่ทำพิธีขอวิญญาณให้ปรากฏร่าง 5ในขณะที่ผีปรากฏร่างห้ามซักถามหรือพูดคุยกัน และห้ามเคลื่อนไหวตัวไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นยกเว้นท่าน ไม่อยากดูให้ต้องคาถาวะวะวะตังวะวะวะนางสามจบนะครับ หลับตาลงท่านจะไม่เห็นผีแต่ห้ามหนี ออกจากที่เวลาเลิกดูให้ท่าน ใช้คาถาบทในข้อ5จากนั้น ให้ผู้ที่พิสูจน์ผีถมน้ำลายลงพื้น3ครั้ง และให้รีบไปล้างหน้าด้วยน้ำส้ม แล้วน้ำส้มปล่อยอะไรนี่แหละ
ปล่อย
ปล่อยนะครับ จึงเสร็จพิธีและให้เก็บขี้เถ้า ที่เหลือไว้ในบริเวณวัดนะครับ โอเคครับ
มันก็จะจบแล้วนะครับ จบแล้วด้วยนะ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ หรืออ่านไม่ค่อยชัดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อย่าคอมเมนต์ด่านะครับ ขอร้องครับ วันนี้คลิปนี้ไปแล้วนะครับ คลิปแรกครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
น่ากลัว